슈가 이 다가온 슈가 다
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่เล่น TikTok มาแล้วนะคะแล้วผู้ติดตามน้อยมากๆเลยอยากเพิ่มผู้ติดตามนะคะก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ในการเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะคะมาทำตามกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยทุกคนนะคะเข้ามาใน Google ได้เลยนะคะพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะเสร็จแล้วก็เลือกเว็บแรกกันไปเลยนะคะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะให้ทุกคนนะคะสมัครสมาชิกใช้งานกันก่อนได้เลยนะคะมาที่สมัครใช้งานขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะชื่อผู้ใช้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะอีเมลสามารถใช้อีเมลที่เรา make ขึ้นมาเองได้นะหรืออีเมลจริงของเราเองก็ได้นะคะแล้วก็รหัสผ่านเนาะจากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะและถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครเสร็จแล้วนะคะให้กลับมาลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะวันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตาม TikTok เนาะก็เลือกไปที่หมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะเราเลือกเป็นบริการรวบเร็วที่รวบรวมบริการที่รวดเร็วที่สุดในตอนนี้เนาะนี่ก็เลือกไปเลยนะเสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะกลับไป Copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลย นี่ค่ะกดไปที่แชร์นะคะก็คัดลอกลิงก์กันได้เลยนะ ให้นำลิงก์มาวาง และเลือกจำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะเอาแค่100ก็พอเนาะขั้นต่ำนะคะเวลาเฉลี่ยของเรานะคะอยู่ที่8ชั่วโมง55นาทีนะจากค่าใช้จ่ายแค่7บาทจากการให้กดส่งได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมก็เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนะคะแล้วก็เลือกหมวดหมู่บริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะคะ ในส่วนของเรื่องการเติมเงินก็มีทั้งหมด2ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกคือการสแกน QR Code นะเติมขั้นต่ำตั้งแต่10บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะเมื่อเติม 2,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 5% กันเลยเนาะอีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอังเปา Wallet นะคะเติมขั้นต่ำตั้งแต่10บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะเมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม 2% กันเลยนะคะบริการต่างๆของทางเว็บไซต์นะก็จะมีให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น IG นะคะ Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ Discord ก็มีให้เนาะมีราคาต่อยอด 1,000 คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยแจ้งให้ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถคลิกดูคำอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ได้ด้วยนะหากสนใจบริการก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะเป็น นี่สำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยก็จะมีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์นะคะก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ ต่อมาช่องทางการติดต่อแอดมินอยู่ตรงหน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสั่งซื้อของตนเองการชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆนะสามารถที่จะมาแจ้งแอดมินผ่านช่องทางนี้ได้เลยจะมีแอดมินตอบกลับภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ ช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทเลยและนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm นะคะลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ 25 นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ ก็ยังอยู่ที่ 25 เหมือนเดิมนะคะ ยอดยังไม่ขึ้นเนาะงั้นเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนที่ยอดมันขึ้นแล้วดีกว่าเนาะ หลังจากที่เรารอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 125 คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ